ขอบขอบคุณครับ คือตอบรวมๆเลยนะครับว่าที่รวบรวมมาก็คือมีเรื่องเกี่ยวกับการปวดคอ การปวดคอที่ร้าวลงแขนนะครับอาจจะเป็นได้ ทั้งข้างเดียวหรือสองข้างก็ได้ แต่โดยส่วนใหญ่มักจะมาด้วยอาการข้างใดข้างหนึ่งก่อน นะครับในกรณีที่เป็นทั้งสองข้างก็มีโอกาสเกิดได้ถ้าในกรณีที่ข้อของกระดูกคอเสื่อม แต่ในกรณีของหมอนรองกระดูกต้นคอมักจะปรากฏข้างใดข้างหนึ่ง เมื่ออาการปวดพวกนี้อย่างที่ผมเรียนคือถ้ามันกดของเส้นประสาทแล้วนะครับระยะที่มีอาการเจ็บอาการปวดยังไม่มีกล้ามเนื้ออ่อนแรง ยังไม่มีอาการของกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับมีแค่การเจ็บการปวดมักจะตอบสนองด้วยการรักษาด้วยยากายภาพบำบัดและพฤติกรรมบำบัด นะครับเพราะฉะนั้น อาการปวดร้าวไปตามที่แขนเนี่ยนะครับเกิดจากการกดทับถ้าเกิดจากหมอนโดยส่วนใหญ่จะได้ตอบสนองได้ผลดีแต่ถ้าเกิดจากหินปูนกดทับ อันนี้การตอบสนองจะผลน้อยกว่าแต่อย่างไรก็ตามก็ผลการรักษาจะดีนะครับเพียงแต่ว่าจะช้ากว่า อันนี้อาการที่ปวดอาจจะไปร้าวไปที่ไหนขึ้นอยู่กับตำแหน่งของกระดูกคอที่ปวดอย่างที่รูปที่อธิบายไปแล้ว ซี ห้า ที่หัวไหล่ ซี หก ไปลงที่แขนนะครับไปด้านด้านหลังมือทางด้านโป้งหลังมือ ซี เจ็ด มาที่ฝ่ามือที่นิ้วนางนะ ซี แปด ไปที่นิ้วก้อยนะขึ้นอยู่กับว่าเส้นประสาทเส้นไหน การปวดของกระดูกคอจากกระดูกคอหมอนรองกระดูกคอกดทับเส้นประสาทจะทุเลาในท่าที่ยกแขนขึ้น ท่านนั่งพักในโซฟาแล้วท่านยกแขนขึ้นท่านจะรู้สึกสบายนะครับจะรู้สึกสบายแต่ถ้าท่านยกแขนขึ้นแล้วมีอาการชามากขึ้น มักจะมีอาการของเรื่องของเส้นประสาทรับรับ ที่ข้อมือนะครับที่เรียกว่า carpal tunnel syndrome นี่เป็นอาการของเส้นประสาทเพราะยกมืออาการจะแย่ลง นะครับเพราะฉะนั้นถ้ายกมือแล้วนอนถ้าโซฟานอนก้มหน้านี้ยกมือขึ้นรู้สึกสบายเป็นเรื่องของคอท่านดูแลตัวจุดนั้นเพราะเมื่ออะไรก็ตามการกดทับเส้นประสาทมันจะบวมเมื่อมันยุบบวมแล้วท่านดีขึ้นได้นะครับมีอย่างที่บอกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ส่วนอาการที่ถ้าเป็นนะครับ การบริหารจะช่วยท่านได้มากพยายามบริหารในท่าที่อยู่นิ่งไม่มีอะไรที่ไปกดทับเส้นประสาทก็จะช่วยได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องผ่าตัดทุกรายนะครับอาการปวดเนี่ยจะปวดไปที่ไหนที่บอกว่าไปช้าไปที่ที่จมูกหรืออะไรเปล่าเนี่ยจะเกี่ยวกันหรือไม่ จากการตรวจร่างกายจะสามารถที่จะบอกได้อย่างที่ผมบอกว่าก้มหน้าปวดไหมแหงนหน้าปวดไหมบิดหน้าปวดไหมถ้าบิดหน้าปวดอะไรปวดก็เป็นการแสดงเป็นอาการระคายของเส้นประสาทนะครับเพราะนั้นก็จะบอกได้ว่าเป็นเส้นประสาทหรือไม่ เพราะฉะนั้นถึงเป็นโรคพวกนี้ไม่ได้ทำให้เกิดเป็นอัมพาตอัมพฤกษ์นะครับ ส่วนเรื่องของเอ่อ กระดูก พวกผังพวกแล้วก็ทำไมถึงชอบปวดกลางคืนอย่างผมบอกคือถ้าเป็นเล็กๆน้อยๆชอบจะปวดกลางคืนไม่ว่าข้อไหล่ไม่ว่ากระดูกคออะไรก็ตามเพราะเวลาการกดทับในการไหลเวียนของเลือดที่ไปเลี้ยงเส้นประสาทต่างๆหรือไปเลี้ยงกล้ามเนื้อเนี่ยมันไม่ไป นะครับหรือเลือดหรือเลือดแดงไปได้เลือดดำมันไม่กลับพอการได้เคลื่อนไหวอะไรต่างๆเลือดดำมาไล่เลือดดำกลับทุกอย่างก็จะดีขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นถ้าท่านปวดดึกดื่นลุกขึ้นมาเดินเคลื่อนไหวแล้วหายก็ยังไม่ต้องตกใจยกเว้นปวดจนรบกวนเวลานอนเพราะฉะนั้นค่าข้อบ่งชี้นี่พวกหนึ่งปวดจนรบกวนเวลานอนนะครับอันที่สองกล้ามเนื้อมันฝ่อลีบจนขัดขวางการทำงาน อันที่สามอาการมันเลวลงไปเรื่อยๆทั้งที่ให้การรักษาอันนี้เราถึงจะพิจารณาเรื่องการผ่าตัด ถ้าท่านเป็นแล้วท่านคงที่อยู่ขนาดนั้นเราก็ไม่ให้การรักษาด้วยการผ่าตัดถ้าท่านทนของท่านได้นะครับอยู่ได้